คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เจ๊สวย Channel วันนี้เราก็มาอยู่กันในหน้าของ BETFLIK เจ็ดแปด กันนะคะ มากับเกมงานเลี้ยงราชินี ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้ก็ขอแนะกันไว้นิดนึงว่าคลิปนี้ทำเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามกันนะจ๊ะ
Okay.
มาค่ะทุกคนเราก็มาลุยกันเลยดีกว่าเนาะซื้อฟีเจอร์กันไปเลย เกมนี้ก็คืออยู่ในค่าย พี จี นั่นเองนะทุกคนงานเลี้ยงราชินี มีให้ซื้อฟีเจอร์เราก็ซื้อกันไปเลยเนาะทุกคนจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะจ๊ะ ก็มาดูกันนะคะว่าซื้อไปเท่านี้เราจะได้กลับคืนมาเท่าไหร่ หมุนแรกก็ไหลกันไปแล้วเนาะทุกคนอ่าหมุนนี้ยังไงคูณสองเข้าไปเลย งานเลี้ยงราชินีเนาะมีแต่อาหารน่ากินไหม มีแต่อาหารน่ากินขอให้โดนอาหารที่แบบแพงๆได้ปะเออ ขอโดนอาหารแพงๆหน่อยนะ อ๋อ มาดูว่าจะได้คุ้มเสียหรือเปล่า เออ อ๋อ จะร่วงหรือจะรอดคูณห้าไป โอ้ โดนวายมา มีตัวไหลหรือเปล่า โอ้โห ขนาดได้วายไม่มีตัวไหลนะทุกคน ไม่เป็นไรค่ะ ไปต่อกันอีก เหลืออีกสี่หมุนห่วย หมุนคือหมดไวแท้ หมุนคือหมดไวแท้ ยังไม่ทันถึงไหนเลย ยังไม่ทันได้ทุนคืนเลย หมุนจะหมดแล้วนี่ เหลืออีกหนึ่งหมุน โอ้ยหนอ โอ้ยหนอ อือสวยดีดอกนี้ มาดอกสุดท้ายต้องโดน อือหือ รางวัลก้อนโตมาเลยจ้ะ เอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะ รางวัลรวมเท่าไหร่จ๊ะ โอ้ยทุกคน <laughs> ห่วย มันขาดทุน โอ้ยยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ย ลุยกันต่อดีกว่า <laughs> โอ้ยเนาะ ไป ดอกนี้ว่ายังไง ดอกนี้ว่ายังไง จะได้ซื้อหรือเปล่า ขออีกหนึ่งตัวเท่านั้น อีกหนึ่งตัวก็ไม่ได้ซื้อ อือหือ สวยดิ สวยดิ สิบหมุน สิบหมุนมาฟรีๆแบบนี้เลย เริ่ม โอ้โห เอาเรื่องนะ เอาเรื่องนะรอบเนี้ย ขอปังๆนะจ๊ะ ไม่เอาแบบเมื่อกี้นะ เออ โอ้โห ไหลดีอยู่เด้อ ไหลดีอยู่เด้อ คูณสองไป คูณสามไป ไป ลุยกันต่อ เหลืออีกหกหมุน คูณสาม โอ้ย บอกว่ายังไง บอกว่าขออาหารจานแพงๆหน่อย ขออาหารจานแพงๆหน่อย โอ้ย งานเลี้ยงราชินี ต้องโดนสิ ต้องโดนสิ อืม ได้วายมาเชื่อม คูณห้า โอ้ย ดอกนี้โดนวายไป คูณหก เอาเรื่อง เอาเรื่อง ไหลไม่หยุดฉุดไม่อยู่ อ่า โดน เอ ไปดิ อ้าว โดน เจ ไปดิ โอ้โห โอ้โห นี่แหละดอกนี้แหละรู้เรื่อง รู้เรื่องเลย ขออะไรได้อย่างนั้น สุดยอด เอาเรื่อง มันจะเกินปุยมุ้ยดอกเนี้ย โอ้โห โอ้โห สุดเกิน สุดเกิน สุดจัดประหลัดบอก อืม คูณสิบเอ็ดไป เจดิ ขอเจ โอ้โห ไม่โดนว่ะ ไม่โดนว่ะ ตัวหน้าไม่มีเจว่ะ โห เสียดาย เสียดาย หมุนสุดท้ายไม่มีตัวไหล มาดูรางวัลรวมกัน อ่า เท่าไหร่จ้า เท่าไหร่จ้า โอ้โห ปังกว่าตอนซื้อฟีเจอร์อีกอะทุกคน เออ เอายังไงต่อ ไม่พอละ เอ้ย ไม่พอละ ไม่ต่อแล้วนะ ไม่ใช่ไม่พอแล้วนะ ไม่ต่อแล้วนะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่า สำหรับใครที่อยากสนุกแบบนี้ก็อย่าลืม BETFLIK เจ็ดแปด กันนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้ให้แอดด้วยเนาะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย